บรรดานักเดินทางชาวสเปนต่างทยอยกันมายังทวีปอเมริกาโดยหวังจะจับชาวพื้นเมืองมาเป็นแรงงานและอีกความหวังคือเพื่อหาแหล่งทองคำที่ร่ำลือกันให้พบ ดังนั้นเมื่อชาวสเปนนักเดินทางมาถึงและออกสำรวจไปทั่วดินแดนทำให้ในเวลานั้นเกิดเส้นทางการแสวงหาอยู่2เส้นทางเป็นเส้นทางการแสวงหาแรงงานและค้นหาทองคำ ชาวสเปนล่องเรือและเดินทางมาเยือนบริเวณนี้อย่างต่อเนื่องกระทั่งเกิดเรื่องราวเล่าลือกันมากถึงความอุดมสมบูรณ์ของอาณาจักรโบราณโดยเฉพาะเรื่องราวของอาณาจักรมายาและอาณาจักรแอซเท็คเรื่องราวของชาวพื้นเมืองพร้อมกับความมั่งคั่งได้ยินเข้าหูของนักล่าชาวสเปนอย่างต่อเนื่อง ในปีค.ศ. 1517 นักล่าทาสกลุ่มหนึ่งโดยการนำของนายฟรานซิสโกเฮอร์นันเดสได้นำทาสที่จับมาได้จากแผ่นดินบริเวณเม็กซิโกอีกทั้งจำนวนทองคำที่กลุ่มนักล่าทาสจะหยิบติดมือกลับมาเพียงเล็กน้อยแต่แสงแห่งความมั่งคั่งก็สาดซัดเข้าสู่สายตาและหัวใจโหยหาของนักล่าเข้าอย่างจังพอที่จะกระตุ้นให้นายดิเอโกเวลัสเกวสซึ่งเวลานั้นกลายเป็นผู้ปกครองคิวบาอยู่เกิดความอยากและพอใจอย่างมากพอใจถึงขนาดที่เขาพร้อมจะลงทุนและสนับสนุนให้มีการแสวงหาต่อไปแต่ปรากฏว่านายเฮอร์นันเดสกลับเสียชีวิตลงเสียก่อนหลังจากกลับมาถึงคิวบาอาณานิคมสเปนไม่นาน นายเวลัสเกวตให้ลูกน้องอีกคนของเขาผู้มีนามว่าฮวนเดอร์กรีฮันวาออกไปค้นหาทองคำแทนเฮอร์นันเดสทันทีแต่ปรากฏว่าการเดินทางไปค้นหาแรงงานและทองคำของนายฮวนเดอร์กรีฮันวาไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้ในเวลาต่อมาต้องมีการเปลี่ยนตัวนักเดินทางหรือกลุ่มนักล่าชุดใหม่ไปแทน ปีค.ศ. 1519 เบลัสเกตผู้ปกครองคิวบาในขณะนั้นตัดสินใจสนับสนุนเฮอร์นัน คอเตสให้ออกเดินทางสำรวจเฮอร์นัน คอเตสเป็นชาวสเปนโดยกำเนิดเกิดเมื่อปีค.ศ. 1485 ที่เมเดลินอันเป็นเมืองเล็กๆในแคว้นแอสตรีมาดูราทางทิศตะวันตกของสเปน อายุ 19 ปีเขาได้มีโอกาสได้ติดตามนายดิเอโก เวลัสเกตไปทำการปราบปรามคิวบาในหมู่เกาะแคริบเบียนและได้เข้าทำงานในอาณานิคมของคิวบาแห่งนั้นอย่างต่อเนื่องเดือนกุมภาพันธ์ปีค.ศ. 1519 เฮอร์นัน คอเตสพร้อมกองเรือจำนวน 11 ลำทหารอีกประมาณ 500 คนม้าอีก 15 ตัวและปืนใหญ่อีกจำนวนหนึ่งออกเดินทางจากซานดิเอโกของคิวบาอย่างรวดเร็ว คอเตสล่องเรือมาถึงเกาะโกชูเมลและพบกับเจอรินิโม อากิลาด้วยความบังเอิญอากิลาเคยเดินทางมาสำรวจบริเวณนี้เมื่อปีค.ศ. 1511 เกิดเรือแตกและติดอยู่ที่เกาะนี้อากิลาอยู่กับชาวมายาเป็นเวลา 8 ปีจนสามารถพูดภาษามายาได้เขาขอเดินทางไปพร้อมกับคณะของคอเตสและช่วยเป็นล่ามให้คอเตสตลอดการเดินทางในดินแดนมายา เดือนมีนาคมคอเตสเดินทางถึงชายฝั่งของตาบัสโกและรบชนะชนเผ่าพื้นเมือง เขาได้รับหญิงอินเดียนกลุ่มหนึ่งเป็นบรรณาการหนึ่งในนั้นคือมาลินซินหรือมาลินเซตามที่คนสเปนเรียกแท้จริงแล้วมาลินเซเป็นธิดาของหัวหน้าเผ่าแอซเท็คคนหนึ่งแต่ถูกจับตัวและนำไปขายเป็นทาสให้กับชาวพื้นเมืองที่พูดภาษามายาดังนั้นทำให้มาลินเซพูดได้ถึง2ภาษาคือภาษาชาวแอซเท็คและภาษาชาวมายาตลอดการเดินทางมาลินเซช่วยติดต่อสื่อสารให้คำแนะนำและเป็นภรรยาเก็บของคอเตสทำให้คอเตสรับรู้ถึงข้อมูลเชิงลึกรู้จักทั้งพันธมิตรและศัตรูของชาวแอซเท็คซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนโจมตีและที่สำคัญที่สุดคือมาลินเซนี่เองที่เล่าเรื่องของม็อกเตชูมากษัตริย์ชาวแอซเท็คพร้อมอาณาจักรที่รุ่งเรืองหลบซ่อนอยู่ในกลางทวีปที่สำคัญเธอยังเล่าเรื่องราวและความเชื่อของชาวแอซเท็คซึ่งมีผลต่อการเดินทางมาของคอเตสในครั้งนี้นั่นคือชาวแอซเท็คเชื่อกันว่าวันหนึ่งพระเจ้าอันยิ่งใหญ่จะเดินทางมาจากทางทิศตะวันออกด้วยเรือที่มีใบสีเขียวซึ่งเรื่องนี้ทำให้คอเตสกระตือรือร้นอยากเดินทางไปให้ถึงโดยเร็วที่สุดคอเตสมุ่งหน้าสู่เมืองเตนอสติลันเมืองหลวงของแอซเท็ก ระหว่างการเดินทางคอเตสพบชนเผ่าพื้นเมืองทั้งที่อยากผูกมิตรกับคอเตสอย่างเมืองเซมโปอาลาหรือสู้รบต่อต้านคอเตสอย่างเมืองตักกาลาและโชลูลา ในการรบถึงแม้ว่าคอเตสจะมีลูกน้องเพียงแค่500คนแต่เขามีข้อได้เปรียบคนพื้นเมืองอยู่หลายประการ ในเวลานั้นกฎหมายของสเปนกำหนดเอาไว้ว่าเมื่อนักเดินทางชาวสเปนออกนอกพื้นที่ไปยังดินแดนใดดินแดนหนึ่งเขาคนนั้นจะกลายเป็นคนของกษัตริย์หากปฏิบัติหรือเกิดเรื่องที่เป็นประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นในนามของกษัตริย์สเปนดังนั้นเมื่อคอเตสเดินทางมาถึงเวลาครุสกฎหมายก็ปลดแอกเขาจากที่เคยเป็นคนของเวลาสเกตก็กลายมาเป็นคนของกษัตริย์สเปนในทันทีเขาได้รับการประดับยศให้เป็นนายพลเรือแห่งกองทัพสเปน คอเตสกลายเป็นนายพลเรือที่มีกำลังของตัวเองอยู่ที่เวลาครุสเขาได้ทำความรู้จักกับอาณาจักรแอซเท็คและได้เรียนรู้ถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจการปกครองของกษัตริย์แอซเท็คนามม็อกเตซูมาและรู้ลึกไปกว่านั้นอีกว่ามีชาวแอซเท็คบางกลุ่มบางเผ่าไม่พอใจการปกครองของม็อกเตซูมาที่สำคัญเมื่อเขาเปิดเผยแผนการที่จะเข้ายึดอาณาจักรของชาวแอซเท็คผู้นำแอซเท็คบางเมืองหรือบางรัฐก็ให้คำสัญญาว่าจะเข้าช่วยเหลือเขาในการเข้ายึดอำนาจของม็อกเตซูมา พวกที่ไม่พอใจการปกครองของม็อกเตซูมามาเข้าสวามิภักดิ์มากขึ้นระหว่างที่เขายังต้อนรับพวกไม่พอใจกษัตริย์อยู่นั้นเตนอสติตลันอันเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรหรือสหพันธรัฐแอซเท็คก็ได้ส่งทูตและของขวัญมามอบให้กับคอเตสด้วยเช่นกันซึ่งของขวัญที่เขาได้รับจากคณะทูตนั้นมีเครื่องประดับที่ทำด้วยทองคำแน่นอนที่สุดว่าทองคำคือสิ่งที่ทำให้คอเตสตาสว่างมากยิ่งขึ้นพร้อมกับขบวนทูตและของขวัญในครั้งนั้นยังมีพระราชสารจากกษัตริย์ของแอซเท็คมาด้วย ซึ่งในพระราชสารนั้นมีเนื้อความขอให้คอเตสและกำลังของเขายกออกไปจากอาณาเขตของแอซเท็ก แต่คอเตสกลับปฏิเสธอย่างแข็งขัน เขาสั่งให้กองทัพของเขาเดินหน้าบุกเข้าไปยังอาณาจักรของชาวแอซเท็กโดยเริ่มต้นบุกเข้าไปที่ทลัสกาลา ต่อมารุกต่อไปยังไซลูลา การปะทะกันกับชาวพื้นเมืองไม่รุนแรงนัก เพราะชาวพื้นเมืองต่างยอมเข้ามาเป็นพันธมิตรแต่โดยดี กองกำลังของเขาได้เป็นพันธมิตรร่วมกับอีกสองเผ่า และเป็นกำลังสำคัญที่เข้ายึดอาณาจักรของม็อกเตซูมาในเวลาต่อมา วันที่ 8 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1519 คอเตสได้พบกับม็อกเตซูมา เมื่อเขานำกองทัพของตัวเองเข้าล้อมเมืองไว้ และได้จับตัวม็อกเตซูมามากักบริเวณ และเขาก็ก้าวขึ้นมาปกครองชาวเมืองโดยผ่านม็อกเตซูมา การเข้าเมืองของคอเตสในครั้งนั้นทำให้เขาได้ทรัพย์สินอันเป็นทองคำและเพชรนิลจินดาจากท้องพระคลังจำนวนมาก เรียกว่าความมั่งคั่งมาเยือนคอเตสอย่างชนิดที่เขาเองก็คาดไม่ถึง เขากลายเป็นผู้ปกครองเมืองของชาวแอซเท็กและในเวลาเดียวกันนี้เอง เวลัสเกวตที่คิวบาก็เริ่มไม่พอใจในตัวเขา เพราะเวลัสเกวตก็ยังคิดว่าแท้จริงคอเตสยังคงเป็นลูกน้องของเขาอยู่ การขัดคำสั่งของคอเตสก็เท่ากับเป็นการคิดกบฏด้วยเช่นกัน ดังนั้นเวลัสเกวตจึงส่งทหารจำนวนหนึ่งมายังเวลาคุส เพื่อให้นำตัวคอเตสกลับไปยังคิวบา แต่ปรากฏว่าเมื่อกองทหารที่เวลัสเกวตส่งมาถึงเมืองเวลาคุส กลับกลายเป็นว่าคอเตสได้เอาเงินทองและทรัพย์สินที่เขายึดมาได้ ซื้อใจบรรดาทหารเหล่านั้น จนมาเข้าข้างเขาในที่สุดหนำซ้ำกองทหารนี้ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทหารของคอเตส ความวุ่นวายก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่คอเตสเดินทางกลับไปยังเมืองเวลาคุสนั้น เขาได้มอบหมายให้อันวาลาโด ซึ่งเป็นนายทหารคนสนิท ดูแลความสงบเรียบร้อย แต่ปรากฏว่าเมื่อคอเตสเดินทางกลับมาถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1520 เกิดความวุ่นวายในเมือง เพราะประชาชนชาวพื้นเมืองต่างไม่พอใจ การปกครองดูแลของอันวาลาโด และผู้เข้าครอบครอง แม้แต่ม็อกเตซูมาเองที่ออกมาแสดงตัวเพื่อระงับความวุ่นวายก็ต้องเสียชีวิต เพราะถูกก้อนหินขว้างปาเข้าใส่ สุดท้ายคอเตสตัดสินใจนำกองทหารเข้าปราบปราม แต่ความวุ่นวายก็ยังไม่สงบ คอเตสจำเป็นต้องหลบหนีออกนอกเมือง หลังจากหลบหนีออกนอกเมืองแล้ว ไม่นานคอเตสก็ยกทัพกลับมา ยึดเอาเมืองเตนอตติตลันใหม่ โดยครั้งนี้เขาได้กำลังส่วนใหญ่จากฮิสปานิโอลา จากชาวพื้นเมืองเผ่าที่เป็นศัตรูกับแอซเท็ก พวกเขาต่อเรือขึ้นมาจำนวนหนึ่ง ใช้ในการเดินทางเพื่อเข้าผ่านทางทะเลสาบเทโกโก โดยจำนวนหนึ่งล้อมเมืองเอาไว้ภายนอก ว่ากันว่าพวกเขาล้อมเมืองไว้ถึง 4 เดือน กระทั่งในที่สุด เดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช 1521 กูเอเตม็อก ซึ่งเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ของชาวแอซเท็กก็ประกาศยอมแพ้ กูเอเตม็อกในเวลาต่อมาถูกคอเตสออกคำสั่งให้แขวนคอเขาในปีคริสตศักราช 1525 ผลแห่งชัยชนะในครั้งนี้ทำให้เฮอร์นัน คอเตสได้รับการแต่งตั้งจากสเปนให้เป็นผู้ว่าการรัฐนิวสเปนหรือเม็กซิโกในปีคริสตศักราช 1522 เมื่อเขาได้เป็นผู้ว่าหรือผู้ครอบครองแล้วคอเตสก็ได้พยายามฟื้นฟูเมืองของแอซเท็คที่เขาทำลายลงไปให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่พร้อมกันก็ได้สร้างกองกำลังของตัวเองเพื่อหวังจะใช้ในการบุกเบิกดินแดนใหม่ๆต่อไป กระนั้นคอเตสก็ยังได้เป็นผู้ปกครองและผู้ว่าราชการรัฐนิวสเปนอีกหลายปีกระทั่งในปีคริสตศักราช 1547 เมื่อเขาเดินทางกลับสเปนเขาก็เสียชีวิตลงขณะอายุได้ 62 ปี การล่มสลายของแอซเท็คเป็นเรื่องที่น่าเสียดายของประวัติศาสตร์โลกที่ต้องสูญเสียอาณาจักรและวิทยาการหลายอย่างที่พวกเขาสร้างเอาไว้อย่างที่ไม่อาจเอาหวนกลับมาได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ